เริ่มจากโคราช ตอนนี้ลามมาที่สุรินทร์แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่คือคนสุรินทร์ออกมาถือป้ายขับไล่ ไอ้ทักกี้นะคะ วันนี้มันจะไปงานบวชใครสักคนที่สุรินทร์ แล้วนี่คือชาวบ้านคนสุรินทร์ออกมาถือป้ายขับไล่ อันนี้ลูกสาวส่งมาให้ ลูกสาวอยู่สุรินทร์ เนี่ยค่ะ กลุ่มคนรักสถาบัน ออกมาถือป้ายขับไล่ไอ้โกงชาติ ไอ้ทรราชทักษิณนะคะ นี่ จังหวัดต่อไป ถ้ามันไปที่ไหนอยากเห็นเพื่อนๆทำเหมือนอย่างคนสุรินทร์กับคนโคราชค่ะ ไล่มันไปเข้าคุกค่ะเพื่อนๆ
พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้วันอังคาร ตรงกับวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นหัวอย่างนี้ ให้มันทันกับเหตุการณ์บ้านเมือง แล้ว นำไปดักรอข้างหน้าว่าอะไรที่มันจะเกิดขึ้น การวิเคราะห์ทางการเมืองมันก็มีส่วน เพราะว่าเราเห็นว่ามันมีร่องรอยแห่งความแตกแยก มันมีร่องรอยแห่งการปีนเกลียวกัน นำไปสู่การหย่าร้างหรือการแตกแยกกัน บุญรวีถึงขึ้นหัวข่าวอย่างนี้ว่าพรรคร่วมรัฐบาลหนีตาย ที่จะทิ้งเพื่อไทย คือหมายความว่าไงรวมกัน เราตายไง รวมกันเราตาย แยกกัน อาจจะไป คนละทางมันก็ยังดีกว่าการรวมกัน ตรงนี้ครับพี่น้องทั้งหลายมันกลายเป็นจุดเดือด ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย คู่แข่งทางการเมืองต่อไปนี้ จะไม่ใช่พรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยอีกแล้ว เพราะก้าวไกลกำลังประสบชะตากรรม วันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญที่ ก้าวไกลจะพบทางแยก จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังหรือถอยหลังลงคลองหรือตกคลองไปเลย เพราะวันพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะประชุมกันเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องการยุบพรรคก้าวไกล ไม่ใช่ยุบพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ด แต่จะยุบกี่โมงวันไหน ศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีจุดหมายไว้แล้วคือที่สุดที่สุดของที่สุดที่สุดมันก็ต้องจบจริงไหม มันต้องจบ นะจะปล่อยให้อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู จะปล่อยให้เป็นมะเร็งอยู่งั้นมันก็ถึงวันจบ ฉะนั้นวันจะจบวันไหนนี่อยู่ที่พรุ่งนี้ครับ แต่วันนี้เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ตัวเร่งที่จะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลนี่หนีตาย คือหมายความว่ารวมกันเราตายไง เมื่อรวมกันเราตายมันก็มีร่องรอยของความแตกแยก อย่างเรื่องของนโยบายเรือธง พรรคภูมิใจไทยคือเรื่องกัญชา ตรงนี้แหละครับ ที่มันเป็นจุดเดือด ที่อนุทินบอกว่าเฮ้ยผมไม่แคร์คุณนะ พร้อมแตกหัก พร้อมแตกหัก นี่คือเรื่องราวที่มันเป็นข่าวลึกๆแต่หลายคนก็รู้ว่า นโยบายเรือธงของพรรคภูมิใจไทยคือนโยบายกัญชา ซึ่งเป็นจุดเร่งที่ทำให้อนุทิน ออกมากล้าว แตกหักกับพรรคเพื่อไทยว่า ผมไม่สนใจผมไม่กลัวคุณ ผมไม่กลัวคุณ ฉะนั้นมันมีลางบอกเหตุมาก่อน เพราะเพื่อไทยเขาถือไม้ที่เหนือกว่าถือแต้มที่เหนือกว่า เอาเศรษฐามาได้สวเข้ามาสนับสนุนให้เป็นรัฐบาล มีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง ส่วน พรรคภูมิใจไทยมีเจ็ดสิบเอ็ดเสียงมันเหนือกันคนละครึ่ง ภูมิใจไทยก็เจียมเนื้อเจียมตัวแต่เวลานี้ ภูมิใจไทยถือแต้มเหนือกว่า เพราะ เขาว่ากันเขาว่ากันเขาว่ากัน ลึกๆซึ่งภูมิใจไทยเขาไม่ออกมาพูดหรอกมันผิดกฎหมายในการจะไปสนับสนุนสวสวอะไรเนี่ยก็มีขุนพล นะเขาเป็นคนจัดการ ชื่อพม่าหน้าลาวเนี่ยอย่างที่ผมเอามาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน ว่ามันมาจากดิวลับ เจ้าพระยา เขามีแต้มที่เหนือกว่า เพราะดิวลับเจ้าพระยาซึ่งมีหลายฝ่ายไม่ประสงค์จะออกนามดำเนินการบล็อกโหวตเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วทำให้สวสายสีน้ำเงิน นะ มีจำนวนถึงหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนสองร้อยสว นั่นแหละครับคือการถือแต้มที่เหนือกว่า ทีนี้ เรื่องของในทางการเมือง ในทางการเมือง เดิมทีเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ การจัดคณะรัฐมนตรีต่างๆ คุณอนุทินมาอยู่มหาดไทยไปอยู่กระทรวงอื่นไม่ยอม จะมาอยู่สาธารณสุขก็อาจจะยอมแต่ แต่เพื่อไทยเขาไม่ให้ เขาต้องการจะมายกระดับนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรค และระบบประกันสุขภาพ โดยเอาคุณหมอชลน่านศรีแก้วมาเป็นรัฐมนตรีว่าการ ปรากฏว่า คุณหมอชลน่าน ทำงานเป็นรัฐมนตรีไม่เข้าตา ของผู้นำ วิญญาณทางการเมือง ของพรรคเพื่อไทย ก็เลยถูกปลดออก ไปเป็นเด็กวัด ไปนั่งสงบสติอารมณ์ นั่งสมาธิอยู่ที่วัด ยุบหนอพองหนอพองหนอยุบหนออยู่ที่วัด ก็อย่างที่เป็นข่าวเราก็ดูข่าวจากสื่อสารมวลชนหรือว่าข่าวโซเชียลมีเดียอะไรกันเยอะแยะ คือเขาหวังจะเอาหมอชลน่านเนี่ย มาดูแลระบบหลักประกันสุขภาพ เพราะเป็นหมอ และก็เป็นหัวหน้าพรรค เพื่อไทย งานนี้เขาบอกบุรวี เสร็จนาฆ่าคูสุก เสร็จนาฆ่าโคศึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล เป็นภาษิตโบราณนะเสร็จนาฆ่าโคศึก เสร็จนาฆ่าเสร็จนาฆ่าโคศึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล ก็เป็นการเสร็จศึกฆ่าขุนพลเรียบร้อย เพื่อไทย เขาก็ต้องเอาคุณสมศักดิ์เทพสุทิน เพราะถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ มีพรรษาในทางการเมือง มีความเชี่ยวชาญในทางการเมืองเป็นรัฐมนตรีได้ทุกสมัย หลายคน ไม่มีสูตรนี้แต่อีหวงสูตรนะอีไม่เล่าใครฟังมีวิธีการที่จะทำให้เป็นรัฐมนตรีได้ทุกสมัยคือย้ายแม่งทุกครั้งย้ายแม่งทุกการเลือกตั้งย้ายแม่งหลายพรรคจะทำไมอ่ะก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนี่วะ นะ แล้วพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยเองนะน้าแมวเขาก็รู้ เขารู้ว่าต่อไปเนี่ย ก้าวไกลจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้มีความสำคัญ ไม่ได้มีความสำคัญเพราะเวทีเลือกตั้งเนี่ยอย่าคิดว่าเหนือพรรคอื่นนะ เมื่อมีจุดดำจุดด่างในเรื่องของการ นะในเรื่องของการ บ่อนแซะสถาบัน ในเรื่องของการล้มล้างการปกครองเนี่ยประชาชนเขาไม่เอาส่วนใหญ่เขาไม่เอา หลายคนบอกเฮ้ยพวกอนุรักษ์นิยมจบแล้วเสร็จแล้วไม่จริงหรอกครับ มันอยู่คู่ชาติไทยมา เจ็ดแปดร้อย ปีมันจะจบวันนี้เพราะไอ้พรรคการเมืองพรรคนี้มันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นโฟกัสในทางการเมืองที่แมวเขามองอ่ะ คู่ต่อสู้เขาไม่ได้อยู่ที่ก้าวไกลมันอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยภูมิใจไทยเขาก็มีบ้านใหญ่ของเขา เพื่อไทยเขาก็มีบ้านใหญ่ก็บ้านใหญ่สู้กับบ้านใหญ่ นะเขาบอกมันชัวร์กว่า แล้วก็นี่คือสิ่งที่ได้เห็นเมื่อตอนเลือกตั้งสวเห็นไหมบล็อกโหวตสำเร็จไหมนะนี่ก็คือผลงานบ้านใหญ่ แล้วผลงานสีส้มสู้ได้ไหม สู้ไม่ได้กระเด็นไป ผลงานเสื้อแดงกระเด็นไปสีแดงกระเด็นไปเพราะคนกำลังเบื่อหน่ายพฤติกรรมของนายใหญ่ ไม่ติดคุกสักวัน นะไม่ได้ทำตามพระบรมราชโองการอะไรต่างๆก็ว่าไป นะแต่ผมจะคุยเรื่องวันนี้ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่า พรรคร่วมรัฐบาลกำลังจะหนีตาย กำลังจะหนีตาย ฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเขาก็รู้ดี ว่าจะต้องมารบกับพรรคภูมิใจไทย และจะเป็นศึกสงครามที่ยืดเยื้อที่สุด นะนี่คือการเมืองบ้านเรา การเมืองบ้านเรา มันก็เริ่มคล้ายกับการเมืองในสหรัฐอเมริกาที่ไอ้พวกไปเรียนมาแล้วก็บอกกับความเสมอภาคนะความเป็นกลาง ความไม่มีชนชั้นแล้วเอามากล่อมพี่น้องประชาชน นะแล้วเป็นยังไง ไอ้ที่คุณบูชานักนะบูชาหนาขึ้นหาเสียงก็ยิงกัน เฉียดแก้มของโดนัลด์ทรัมป์แทบตายอ่ะ คนไร้บ้านทั่วสหรัฐอเมริกาไปหมด นี่คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะ แต่บ้านเราร่มเย็นเป็นสุข เพราะเรามีความเป็นไทยๆของเราพอแล้วแค่นี้ ทีนี้การเมืองก็ว่ากันไป การเมืองก็เข้าว่ากันไปเพราะเพื่อไทยไปขยับแตะเขาก่อน ไปขยับ ไปขยับกระทืบนโยบายกัญชาที่เป็นนโยบายเรือธงของพรรคภูมิใจไทย เขาหาเสียงมันตั้งแต่แรก เพื่อไทยไปเหยียบย่ำไปรังแกเขาไล่หนูตีงูเห่าเพราะเขาเอางูเห่าเข้ามาอยู่ในพรรคเยอะก็สอบตกหมดไง ก็ไม่มีใครว่าอะไร นะเขาก็เงียบเขาไม่ต่อกรเขาไม่ได้ ออกมาต่อปากต่อคำอะไรกับณัฐวุฒิหรือพรรคเพื่อไทยเมื่อตอนหาเสียงเลือกตั้งไล่ตีหนีไล่หมูไล่หนูตีงูงูเห่า ตอนนี้ก็มา กระทืบเรื่องนโยบายเรือธงเขาคือนโยบายกัญชา นี่คือเป้าหมายทางการเมืองก็คิดว่า ถ้า ภูมิใจไทยออกไปแล้วก็จะเข้าไปคุมกระทรวง มหาดไทยได้ นะถ้ามันมีปัญหามากนักเสียงไม่พอก็จะเอาก้าวไกลเข้ามาร่วมด้วย คือความคิดของนายใหญ่เขาคิดว่าการที่จะยุบพรรคการเมือง เขาบอกอาจจะยุบแค่พรรค และอาจจะตัดสิทธิ์แค่กรรมการบริหารซึ่งมีสิบกว่าคนเป็นสสอยู่เจ็ดคน แค่นี้ นะเอาไปแค่นี้ก็ยังเหลือตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบคน หนึ่งร้อยสี่สิบคนมันก็จะเกิด มันก็จะเกิดดีลลับที่ตกลงกันไว้ที่ฮ่องกงกับธนาธรไง ตอนนี้อาจจะเล่นละครกันเหมือนกับทะเลาะกันแต่ถึงเวลามันจำเป็นก็เรียกมารวมกัน เพราะสองพรรคนี่เขาเป็นเครือญาติกัน เขาเป็นเครือญาติกันเขาเป็นพวกกันเขาเป็น เพื่อนร่วมตระกูลกันหากินด้วยกันมีหุ้นใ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 นปตท.เหมือนกันในน้ำมันในในในมีหุ้นในพลังงานเหมือนกันคือหากินเป็นกลุ่มทุนเป็นนายทุนเหมือนกัน นายทุนย่อมรู้ใจนายทุนไว้เฮ้ย ฉะนั้นเขาหวังไว้อย่างนี้นายใหญ่เขาหวังไว้อย่างนี้ ทีนี้ต้องรอดูบริบทรอดูวันพรุ่งนี้ก่อนว่า ทิศทางของศาลรัฐธรรมนูญจะไปทางไหน แต่เพื่อไทยเขาก็ฟาดไปแล้วนี่ฟาดภูมิใจไทยไปแล้วเรื่องกัญชา นะ เขาก็บอกเขาทำเรื่องนี้เพื่อสะใจประชาชนประชาชนไม่เอายาเสพติด แต่ แต่ พรรคภูมิใจไทยเขาก็มีเหตุผล เขาก็มีเหตุผล บอกกัญชาเนี่ยมันอยู่ในสภาพกึ่งเสรี นะกึ่งเสรีมันไม่ใช่จะเป็นเสรีทั้งหมด เสียหายต่อสังคมมันก็มีส่วนหนึ่งแต่มันก็มีประโยชน์ต่อเศรษฐกิจส่วนหนึ่งและมีประโยชน์ต่อเรื่องการแพทย์เอาไปบูรณาการเพื่อการแพทย์ ฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยเขาก็รู้ว่า ไอ้พรรคเพื่อไทยกำลังเล่นเกมกับเขา เล่นเกมกับเขา เล่นเกมกับเขาเขาก็รู้ แต่ก็กัดฟันครับกัดฟัน กัดฟันทนให้มากที่สุดเท่าที่ทนได้ ในที่สุด เขาก็ให้สสของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยออกมาคัดค้านพรรคเพื่อไทย ที่พรรคเพื่อไทยบอกว่า จะเอากัญชาเข้าไปอยู่ในหมวดเป็นยาเสพติดทั้งหมด เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของพรรคร่วมรัฐบาล ล่าสุดสสพรรคภูมิใจไทยเอาไม่อยู่สังคมไม่ให้ความสนใจ อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยออกมาเล่นเองเลย ออกมาเล่นเองเลยครับเมื่อสัปดาห์ก่อน บอกว่าอย่างนี้พี่น้องทั้งหลายบอกว่าถ้าปรับเปลี่ยนกันบ่อยๆหรือปรับเปลี่ยนตามใจผู้บริหาร ใครจะมาลงทุน คุณอนุทินบอกว่าเรากำลังจะเร่ง ให้ เศรษฐกิจมันดีมันแข็งแกร่งมันไปได้ แต่ถ้าวันหนึ่งหากปรับคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ย พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเข้าไปดูกระทรวงสาธารณสุขอีก แล้วอนุทินบอกถ้าผมไปเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขอีก ผมก็ต้องเอากัญชาเนี่ยออกมาจากยาเสพติด ชักเข้าชักออกดีไหม คุณเอาเข้าไปเป็นยาเสพติด แต่ผมเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีผมเข้าไป เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขผมก็เอากัญชาออกจากยาเสพติดอีกมันชักเข้าชักออกเขาก็พูดตรงประเด็น ไปคิดกันดู นี่คือมุมมองของพรรคภูมิใจไทย และที่สำคัญก็คือการแสดงออกอย่างนี้ของเสี่ยหนูหรืออนุทินเนี่ย เขาไม่ได้กลัวคุณ เขาไม่ได้กลัวแมว เขาไม่ได้กลัวโทนี่เขาไม่ได้กลัวทักษิณ และวันนี้เขาไม่ได้เป็นรองคุณเลย เพราะสีน้ำเงินเข้าไปครอง เข้าไปครองสภาสูงไว้แทบหมดแล้ว แทบหมดแล้ว เกินกึ่งหนึ่งไปหลายช่วงตัว อะไรที่เสนอจาก สภาผู้แทนราษฎรขึ้นไป สภาสูงสวเขาไม่เอาก็ตีตก เรื่องที่ทักษิณหวัง กฎหมายนิรโทษกรรม เอา ไอ้นักโทษหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปอยู่นิรโทษให้หมด ถามว่าสวสีน้ำเงินเขาจะเอาคุณด้วยไหม เขาไม่เอาเขาก็ตีตกนะ เขาก็ตีตก ฉะนั้นวันนี้ สีน้ำเงินหรือพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เขาไม่ยี่ละเพื่อไทยเลย แม้ทักษิณจะบุกไปที่สุรินทร์ไปประธานอุปสมบทงู เริ่มกระทืบจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นจังหวัด ในความดูแลของพรรคภูมิใจเขาถือว่าเหยียบหน้าเขามาก เขาถือว่าเหยียบหน้าเขามาก แต่ การเมืองมันก็เริ่มกลุ่นๆรอวันแตกครับ พรรคร่วมรัฐบาลรอวันหนีตาย พรรคร่วมรัฐบาลเดิม ก็เป็นกลุ่มประยุทธ์จันทร์โอชา กลุ่มประยุทธ์จันทร์โอชามีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเสียง แล้วก็กลุ่มที่เขาบอกเป็นประชาธิปไตยเก่า เพื่อไทยรวมก้าวไกล ก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สองร้อยเก้าสิบสองเสียง แล้วพวกบวกพรรคคุณวันนอร์พรรคเล็กๆอีกก็ นะ ก็ร่วมสามร้อยเสียง สามร้อยกว่าเสียง แต่ก้าวไกลมีอันเป็นไป มันก็จะมีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดรวมพรรคคุณวันนอร์อีกอีกเก้าเสียง เล็กๆน้อยๆมันก็จะเป็นพรรคเสียงข้างน้อยทันที นะ อีกฝั่งซึ่งเป็นอนุรักษ์นิยมของแท้เขาก็เขี่ยไปเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิม ฉะนั้นโอกาสที่คุณอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่า คุณหนูอุ๊งอิ๊งกระดิ่งแมว คุณหนูอุ๊งอิ๊ง พ่อก็พยายามสายเลือด ดี เอล เอ ของเขาเนี่ย พยายามที่จะปั้นคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี เหมือนกับมะม่วงบ่มแก๊สไง มะม่วงบ่มแก๊สนะมันเป็นยังไงมันอร่อยไหม นะไปเป็นนายกรัฐมนตรีขนาดเศรษฐามีประสบการณ์เยอะแยะ ประสบการณ์อะไรประสบการณ์ขายบ้านขายคอนโด แล้วมันทำให้พี่น้องประชาชนเป็นไงทุกวันนี้มันเป็นยังไง มันเดือดร้อน เดือดร้อนกับทุกยอมย่า ไม่มีเงินมีทอง ไม่มีเงินมีทองที่จะ มาทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันดีขึ้น เงินหมุนเวียนในบ้านเมืองนี้มันไม่มีครับ มันไม่มี เพราะรัฐบาลชุดนี้เนี่ย ไม่ใช้จ่ายเงิน พยายามจะซุกเงินไว้สองแสนกว่าล้านเอาไปทำการกู้หน้าของพรรคเพื่อไทยคือดิจิตอลวอลเล็ต บ้านเมืองมันถึงเป็นอย่างนี้ระส่ำระสาย มันคลับคล้ายคลับคลาต้มยำกุ้งที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ นะรัฐบาลจงใจที่จะบริหารงานให้ผิดพลาด เพื่อให้เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ เพราะ เขาไปหาเสียงไว้ไง ไปรณรงค์หาเสียงไว้ อยู่มาจากปีแล้วพออะไรไม่ดีก็โทษของเก่าโทษคุณประยุทธ์แปดปี ทั้งทั้งที่ตัวเองมีโอกาสแก้ตัวมีโอกาสที่จะทำหน้าที่เพื่อประชาชนมาเกือบปีแล้ว เวลานี้เงินหายไปจากตลาดหมด หายไปจากตลาดหมด งบประมาณที่หายไปจากกระบวนการเศรษฐกิจแต่ระบบเศรษฐกิจ สองแสน กว่าล้านบาทเนี่ย ทำให้เงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ย อาจจะหายไปหนึ่งล้านล้าน อาจจะหายไปถึงหนึ่งล้านล้าน และมันมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นและส่งผลให้บริษัทในตลาดหุ้นไม่สามารถหาการลงทุนใหม่ๆให้เกิดขึ้นคือมันขาดเงินสดปัญหาคือขาดเงินสดขาดเงินหมุนเวียนและไปกระทบถึงการคืนเงินกู้ในส่วนของหุ้นกู้ รัฐบาลไม่แก้ปัญหาที่ตัวเองได้ก่อไว้แต่กลับใช้วิธีเบี่ยงเลี่ยงบาลี โยนให้เป็นความผิดของแบงก์ชาติ บอกว่าอุ้ยดอกเบี้ยมันสูง นะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาไปดูสหรัฐอเมริกาดอกเบี้ย ห้าจุดห้า ของไทย สองจุดห้า นักลงทุนคนมีตังในแบงก์ก็ถอนหมดเอาไปฝากในสหรัฐอเมริกา ห้าจุดห้า ไม่ดีเหรอ ดอกเบี้ย ห้าจุดห้า คุณเอา สองจุดห้า ไปฝาก ห้าจุดห้า มันก็กำไรตั้งเท่าไหร่แล้ว มันก็กำไรครึ่งหนึ่งแล้ว นะมันกำไร สามเปอร์เซ็นต์ นะอยู่เฉยๆแต่เงินฝากในประเทศไทยเนี่ยแทบจะ โบเบเลยแทบจะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เงินงอกเงยออกมาเลย นะดอกเบี้ยต่ำว่างั้นเถอะ ดอกเบี้ยต่ำ ผู้คนเดือดร้อนเคยมีตังตอนนี้ไม่มีสตังค้าขายไม่ได้เงินสดไม่มีอะไรไม่มีก็กลายทำเป็น bad credit bad credit หมดคือคือเครดิตเสียเครดิตบูโรกันไปทั้งประเทศแล้วเวลานี้ นี่คือผลงานของรัฐบาลชุดนี้ เพราะกู้ไปแล้วเนี่ยไม่มีเงินที่จะไปจ่ายเงินกู้ที่กู้แบงก์มา เพราะกระแสเงินสดไม่ดี มันขาดเงินที่จะได้จากการประกอบงานประกอบกิจการธุรกิจ มันขายของไม่ได้ โละคนงานออก แล้วก็ลดจำนวนการผลิต กำไรไม่มีพออยู่พอกินเลี้ยงครอบครัวไปได้ คนงาน ปลดออกไป ปลดออกไปปลดออกไป เอาเหลือไว้แต่เล็กน้อยค้าขายแต่พอกินได้ มันไม่ใช่เกิดจากอัตราดอกเบี้ยสูง อย่างที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลออกมาบอก ดอกเบี้ยสูงอเมริกามัน ห้าจุดห้า สูงกว่าไทยอีกไทย สองจุดห้า แล้วทำไมเขาไม่เดือดร้อนล่ะ เรามีวิธีเยอะแยะ ไม่ใช่ผมออกมาแซะออกมาด่าออกมาบ่นอย่างเดียวไม่ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังเวลาวันนี้มันน้อย ผมจะเล่าให้ฟังว่าจะทำอย่างไรผมไม่ใช่คนเก่งแต่ผมมองทะลุว่าเราเป็นครัวของโลก เรามีวิธีที่จะสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสครับพี่น้อง เราจะสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสและมันจะเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทยในขณะนี้ ในขณะที่เรามีวิกฤตแต่วิกฤตอันเนี้ยมันจะเป็นโอกาส พรุ่งนี้ผมจะเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกันแล้วพี่น้องจะร้องอ๋ออ๋อไอ้บุรวีมันพูดอย่างนี้ ไอ้บุรวีมันพูดอย่างนี้ เพราะผมสัมผัสมาหมดเห็นมาหมดดูมาหมดรู้มาหมด แต่ไม่ใช่เก่งแต่ว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุด คือเวลานี้คุณทำงานอย่างเดียวทำหน้าที่อย่างเดียวเพื่ออะไร เพื่อจะสวาปามงบประมาณ เพื่อจะเป็นไดโว นะแทะกระดูกซึ่งมันเป็นเด็กกระดูกอยู่แล้วงบประมาณคุณก็แทะ เลือกตั้งหมดไปเยอะไง จะมาเอาคนละครึ่งปุ๋ยคนละครึ่ง ก็รู้ในอดีตเมื่อเป็นรัฐบาลมากี่ครั้งกี่หนแล้วติดคุกแม่งทั้งนั้นนะ รัฐมนตรีติดคุกทุกครั้งที่คุณเป็นรัฐบาล ไม่ว่าตั้งแต่ไทยรักไทยมายันพลังประชาชนมามายันเพื่อไทย มีการหัวประมูลจัดซื้อราคาแพงจากเอกชนพวกพ้องเอาไปแจกจ่ายชาวนา การทุจริตระบายสินค้าเกษตรรับซื้อสินค้าเกษตรในราคาที่แพงกว่าตลาดจำได้ไหม แล้วผู้มีอำนาจก็ไปขายพวกพ้องของตัวเอง ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด แล้วก็มาอ้างกับสื่อ สื่อก็ตัวดีที่ รับซองเขาแล้วก็ ออกมาเชียร์กันสุดลิ่มทิ่มประตูทั้งทั้งที่ มันโกหกทั้งนั้นบอกเป็นข้าว จี ทู จี จี ทู จี government to government คือขายระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาล มันก็เกิดความเสียหายมหาศาลจำได้ไหมจำใส่กะโหลกไว้ พวกคุณน่ะ พี่น้องก็ควรจะจำไว้ จำไว้ครับเจ็บแล้วต้องจำ ฉะนั้นบทเรียนในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดซื้อปุ๋ย อย่างไอ้คดีอะไร ไอ้คดีทุจริตจัดประมูลซื้อขาย ปุ๋ยในวงเงินสามร้อยหกสิบเจ็ดล้านบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สองปีเนี่ย มันเป็นบทเรียนที่เจ็บแสบที่สุดในการจัดซื้อปุ๋ย มันเป็นบทเรียนที่เจ็บแสบที่สุดตอนนั้น มีการเสนอราคาให้มีการจัดซื้อปุ๋ยอินทรีย์พี่น้องเกษตรจำได้แต่ไม่ใช่พี่น้องที่ทำธุรกิจเกษตรอาจจะลืม จัดซื้อปุ๋ยอินทรีย์ของกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวนหนึ่งล้านสามแสนตัน วงเงินสามร้อยหกสิบเจ็ดล้านบาท เอาไปไหนเอาไปช่วยเหลือเกษตรกรบอกว่าเกษตรกรเนี่ยประสบภัยธรรมชาติ ก็ทุจริตอีก ทุจริตทุกเรื่องทุจริตทุกอย่างทุจริตแม่งเต็มไปหมด แล้วก็เสนอราคา ซึ่งแพงมาก ต่อหน่วยงานของราชการ นอกจากแพงแล้วก็ฮั้วประมูลกันอีก และก็เจ้าหน้าที่รัฐก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดนคดีหนึ่งห้าเจ็ดกันเป็นแถว สุดท้าย ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาทางการเมือง ได้สั่งจำคุกรัฐมนตรีและเลขานุการรัฐมนตรีสองคน ผมยังจำติดตามผมก็รู้จักคุณชูชีพหาญสวัสดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ผมก็รู้จักคุณวิทยาเทียนทองน้องป๋าเหนาะเทียนทองซึ่งเป็นเลขานุการ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาทางการเมืองไม่รอลงอาญาเลยจำคุกหกปี ตอนนี้คงพ้นโทษมาแล้ว แล้วก็เงียบ ไม่แสดงตัวออกสังคม นั่นคือบทเรียนที่มันเป็นราคาแพงนะพี่ชูชีพ ผมก็รู้จักพี่ชูชีพ นะรู้จักคุณวิทยา แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเราไม่ได้ไปยุ่งกับเขาเรื่องอย่างนี้พอเรื่องอย่างนี้ออกมาโอ้โหติดคุก ก็ถามว่า ก็เสียใจคนรู้จักกัน แต่ กรรมเนี่ย บางทีไม่ต้องรอถึงชาติหน้าหรอก กรรมยุคนี้มันเป็นกรรมใส่เน็ตครับ อ้าว ก็เอามาเล่าให้ฟังว่าพรรคร่วมรัฐบาลกำลังหนีตาย ทิ้งเพื่อไทย จะทิ้งเพื่อไทยวันไหน พรุ่งนี้ ดูลู่ทางให้ดี หลังจากศาลรัฐธรรมนูญได้กำหนด ว่า จะยุบพรรควันไหนวันนั้นแหละ มันจะเป็นวันกำหนดได้ครับพี่น้องทั้งหลาย เอาชักชวนเข้ามาดูแลสุขภาพกันนั่นคือรับประทานเบต้าวัน เบต้าวันสารสกัดจากเบต้ากลูแคนและเป็นสารสกัดจากยีสต์ขนมปังที่ปลอดภัยที่สุดสั่งจากสหรัฐอเมริกาให้โรงงานระดับ จี เอ็ม พี เขาเป็นคนบรรจุแคปซูลแคปซูลอย่างดีครับ นะแล้วก็ในทางวิชาการ เบต้ากลูแคนมันสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายที่สำคัญคือไม่มีอะไรเหมือนไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เหมือนเบต้ากลูแคนนั่นก็คือมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมมาในร่างกายเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตมันฆ่าทิ้งหมด นี่คือส่วนดีของมัน ฉะนั้นเบต้าวันจึงอยู่ อย่าง ยืนยงคงกระพันใน ตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาสิบปี ปีนี้ปีที่สิบเอ็ดโกอินเตอร์แล้วครับโกอินเตอร์แล้ว ในประเทศไทยเราอยู่ได้สบายเพราะเรามีสมาชิกมีคนที่รับประทานคือรับประทานไม่ดีใครก็จะมารับประทานเจ๊งไปนานแล้ว ที่มันไม่เจ๊งเพราะว่า ไม่เจ๊งเพราะว่า มันอะไร มันมีประโยชน์ต่อร่างกายไง มหาลัยฮาร์วาร์ดอย่างนี้อันดับหนึ่งของโลก เขาทำการวิจัย ผลการวิจัยมันกว่ายี่สิบปีแล้ว อีกหลายมหาลัยผลการวิจัยหลายสิบมหาลัยที่ยืนยันชัดเจนอย่างที่ผมบอก และตอนนี้มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดหรือแบ่งซื้อก็ได้ไม่ใช่ปัญหาท่านจะซื้อไม่ต้องคอมเมนต์มาที่ผมเพราะผมไม่มีหน้าที่จัดจำหน่าย เพราะว่าจ้างฝ่ายตลาดเดี๋ยวเขาไม่มีงานทำ โทรศัพท์มาหน้าจอมีทั้งสองหมายเลขโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดเขาได้ครับจะสั่งซื้อกันยังไงอะไรยังไงตกลงกันได้ นี่ก็คือ ให้ท่านทั้งหลายได้ดูแลได้ดูแลสุขภาพของตัวเองและครอบครัวครับ